เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับ ZEEKR 009 โหเป็นไงครับ พาชมรอบๆมันก่อนดีกว่า คือบอก feeling ของโดยรวมก่อนนะครับว่ามันดุมากนะครับ คันนี้บอกเลยว่าหรูสปอร์ตให้คอนเซปต์คันนี้เลยนะครับ สีเขียวนะนี่คือสีเขียวจากสีของ Porsche นะครับ สวยมากนะครับรถตัวรถจริงๆแล้วเป็นสีดำนะครับ ติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแต่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว หน้าตาออกมาเป็นแบบคันนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ คันนี้ครับ ZEEKR 009 นะครับ แต่งอะไรกับทางร้าน Type1Group Autopart ของเราบ้าง ก่อนอื่นก็คือต้องบอกเรื่องของการ wrap ก่อน นี่คือเปลี่ยนสีใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นสีเขียวจาก Porsche เลยนะครับ เท่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert งาน wrap ให้ดูด้วย ตามขอบ ตามไฟ ตามมุม ตามประตู ตามคิ้วล้อนะครับ และคันนี้ครับ wrap อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องติดตั้งด้วย part Carbon tuning part ของเรา Carbon part tuning คันนี้จะมีอะไรบ้างครับ ไปครับนี่ก็จะมี front lip นี่ครับ front lip คาร์บอนนะครับลายผ้าอิตาลี add-on เสริมเข้าไปเลย ไม่ต้องถอดใดๆทั้งสิ้น และด้านข้างครับครอบกระจกมองข้างคาร์บอนครับนี่ ไม่ต้องถอดของเดิมนะครับ ใส่ครอบเข้าไปเลย และ side skirt นี่ครับ side skirt ข้างตรงรุ่นครับลายผ้าคาร์บอนอิตาลีสวยๆครับดีไซน์นะครับนี่มีเว้าด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นดีไซน์จากทางร้านเราเลยนะครับ และ diff หลังบอกเลยว่าด้านหลังนะครับเฟี้ยวมากเท่มาก ไปดูครับ นี่คือชุด diffuser ใส่ add-on เสริมเข้าไปเลยครับ ดูด้านข้างเก็บงานครับ มีขอบขึ้นมาเห็นไหมฮะรับกับ กันชนท้ายนะครับนี่แบบนี้ งาน pure คาร์บอนผ้าอิตาลีทั้งหมดนะครับ สันนี่ผมบอกเลยดีไซน์เนี้ยสวยคือสันชัดเจนเลยเห็นไหมฮะแบบเป็นบั้งๆลงมาเลย ชุด part คาร์บอนทั้งหมดเซตนี้ไม่ต้องถอดของเดิมออกใดๆทั้งสิ้น ครอบเข้าไปเลย ติดตั้งเพียง 2 ชั่วโมงแล้วจบเลย สปอยเลอร์คาร์บอนครับ pure คาร์บอนเดี๋ยวให้ดูงานเนื้อคมแค่ไหนบางเฉียบคืองานบางมากนะครับนะแล้วก็จะมีเว้ามีอะไรเป็นดีไซน์นะครับ งานติดตั้งแบบเรียบร้อยแล้วนะครับหล่อจริงๆนะครับกับคันนี้ ZEEKR 009 Carbon Part Tuning นะครับพร้อมกับงาน wrap T1 wrap ของเรา และสุดท้ายจบครับ จบด้วยการพ่นสีล้อเพราะผมมองว่าล้อเดิมของ ZEEKR มันสวยอยู่แล้ว เท่อยู่แล้วทำเป็นงาน gloss black นะครับพ่นเป็นสีดำเงา gloss black นะครับแล้วก็ฝาโลโก้นะครับเราไม่พ่นโชว์แบรนด์ ZEEKR นะครับและพ่นเบรกหน้าหลังเป็นสีแดงนะครับแบบนี้โอเคครับสำหรับใครที่ใช้ ZEEKR 009 อยู่ ไม่อยากขับเดิมๆ อยากแต่งให้มันเท่ๆ แบบนี้ดูมีสไตล์นะติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจของเราได้เลยครับ Type1Group Autopart นะครับยินดีให้บริการครับคาร์บอนสามารถแยกชิ้นขายได้ บางคนไม่อยากใส่สเกิร์ตข้าง อยากใส่แค่ลิ้นหน้า diffuser สปอยเลอร์สั่งได้หมดนะครับ ไม่จำแนกครับผมไงฝากผลงานด้วยนะครับผม แต่วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ